ไฟท๊อปเชื้อราหรือเราจะเรียกว่ายางถูกยาดนะหลายๆคนก็เครียดหลายๆคนก็ กำลังหวั่นวิตกว่ายางเราจะตายไหม
ไว้ คือหัวใจของคนตัดยาง ยางออกเปอร์เซ็นต์ดีกำไรงาม เชื้อราหายจะแทนปุ๋ยลดต้นทุน
สวัสดีครับผมหนุ่มทองแดงแหลงไหรให้เทือนครับวันนี้หนุ่มทองแดงพามาดูในป่ายางครับผมมาดูหลังจากที่ฝนตก หลังจากที่ฝนตกมันเกิดอะไรขึ้น แล้วมันจะส่งผลอะไรเดี๋ยวมาดูกันครับผมหลังจากที่ฝนตก ฝนตกชุก หรือว่าฝนตกเยอะฝนตกมาก ในภาคใต้ครับผม สิ่งที่เห็นคืออะไรสิ่งที่เห็นคือใบยางที่หล่นร่วงลงมา ใบยางที่ลงร่วงลงมาทางภาคใต้เราจะเรียกว่า ถูกยาด การที่ถูกยาด ของที่ทางภาคใต้เรียกก็คือ โรคไฟท๊อปเชื้อราที่ ลงมาอยู่ที่ใบยางทำให้เกิดก็เรียกว่า ก้านเน่า เป็นอาการของก้านใบเน่าซึ่งเมื่อก้านใบเน่า จะเกิดสภาวะที่เขาเรียกว่า ใบ ใบยางที่ ยังเขียวอยู่ ไม่ถึงฤดูกาลที่จะเป็นฤดูกาลใบร่วง แต่เมื่อที่ว่าก้านของใบยางเน่า ก็จะเกิดการสลัดใบ เมื่อเกิดการสลัดใบ เมื่อตรงกลางของก้านเกิดเน่า ใบยางที่เขียวๆก็ร่วงหล่น สาเหตุของการร่วงหล่นก็คือเขาเรียกว่าเชื้อราเชื้อราไฟท๊อปเชื้อราพวกนี้มันจะทำให้เกิดการเน่าของก้านก้านใบ เมื่อเกิดการเน่าของก้านใบ น้ำเลี้ยงก็ไม่สามารถส่งไปถึงใบได้ ทำให้เกิดการร่วงของใบยางที่ยังเขียวอยู่ เมื่อใบยางที่ยังเขียวอยู่ร่วง ซึ่งอยู่ในช่วง หลังจากฝนตก ก็คือปลายฝนต้นหนาว ช่วงเดือนธันวาและมกราซึ่งจะเป็นแบบนี้เหมือนกันทุกปี ระยะเริ่มแรกของอาการที่เกิดขึ้นเมื่อหลังจากใบร่วง น้ำยางจะออกดีออกดีมากออกดีดี ดีแบบหลายๆคนตกใจ เมื่อได้สักระยะหนึ่งน้ำยางจะหดแห้ง แห้งบางต้นลักษณะคล้ายกับยางตายนึ่งหรือว่าโรคเปลือกแห้งเลยครับผม สาเหตุของ ที่อาการแบบนี้มันก็เกิดจากความชื้น เมื่อที่ความชื้นสะสมในอากาศตอนที่ช่วงฝนตก ก็จะทำให้พวกโรคเชื้อรา มันเจริญเติบโต เมื่อมีการเจริญเติบโตมันก็กัดกินใบกิน จำพวกเชื้อรามันจะเข้าสู่ต้นยาง เมื่อเข้าสู่ต้นยางใบร่วงร่วงลงสู่พื้น มันก็จะเกิดการสะสมการหมักหมมในพื้นดิน พวกเชื้อราไฟท๊อปเชื้อราพวกนี้มันจะส่งผลให้เกิดโรคเน่าโคนเน่า และก็ส่งผลไปสู่หน้ายางทำให้หน้ายางแห้งหน้ายางเป็นเชื้อโรคเชื้อราหน้ายางเกิดเน่าเกิดยุบ ถ้าไม่มีการป้องกันจะเกิดอะไรขึ้น ลักษณะของต้นยาง จะเกิดแผล จะเกิด เขาเรียกว่าเกิดโรคเชื้อราราดำราสีชมพูหรือ พวก ที่ตามภาษาชาวบ้านเรียกว่าหน้ายางเน่านั่นเองครับผมหน้ายางจะเกิดเชื้อรา แล้วมันจะเกิดผลอะไร ผลที่ตามมาก็คือน้ำยางถึงจะออกแต่ว่าเปอร์เซ็นต์จะลดน้อยลง และทำให้น้ำยางไหลเขาเรียกว่าไหลไม่งดภาษาใต้ว่ายางไม่หดเลยก็คือยางไหลเหมือนถูกยาเร่งนั่นเองครับผม มันจะไหลออกมาเพราะน้ำยางมันเกิดใส ความเข้มข้นของน้ำยางน้อย เมื่อความเข้มข้นของน้ำยางน้อยน้ำยางมันจะไหลไม่หยุดท่อน้ำยางมันไม่ยอมปิด มันแห้งช้า นี่ก็คืออาการของโรคเชื้อรา ไฟท๊อปเชื้อราหรือเราจะเรียกว่ายางถูกยาดนั่นเองครับผม หลายๆคนถามว่า แล้วมันจะป้องกันได้ไหม ลักษณะของโรคพวก ใบเน่านี้มัน ป้องกันไม่ได้ ทำไมป้องกันไม่ได้เพราะมันมากับความชื้นและลม ทางด้านซ้าย จะเป็นสวนที่ยางถูกยาดแล้วตอนนี้ใบกำลังร่วง หันมาดูด้านขวาด้านขวาเป็นอีกแปลงหนึ่งยังไม่ติด ยังไม่ร่วง แต่ก็คงจะไม่รอดพ้นครับผม แต่ถึงว่าไม่รอดพ้น ก็น่าจะน้อยสังเกตดีๆว่าด้านขวาด้านขวาจะเป็น พื้นที่ที่ถูกโค่นไปแล้วไม่มีสวนยางติดอยู่ใกล้เคียง ลมพัดมาจากด้านซ้าย ซึ่งพัดมาทางด้านขวาที่ติดเมื่อกี้ แผนมาดูด้านสวนยางที่ติดกัน มาเป็นสิบสิบแปลงเลยครับผม ซึ่งพวกนี้มันจะติดต่อเนื่องกันมาเรื่อยๆ ลักษณะคือทึบ มันจะติดไม่ค่อยรอดพ้น หลายๆคนก็เครียด หลายๆคนก็ กำลังหวั่นวิตกว่ายางเราจะตายไหม แต่ Hnum thongdang บอกได้เลยยางมันไม่ได้ตายง่ายถึงขนาดนั้นแต่ยางมันจะทรุดโทรมทรุดโทรมในช่วงที่ว่ายางกำลังถูกยาดหรือว่ายางกำลังติดโรคใบร่วงผิดฤดูกาลหรือว่าบางครั้งเขาเรียกว่า ยางติดโรคสายพันธุ์ใหม่อะไรพวกนี้ครับผมแต่ถ้าพูดกันจริงๆมันก็เป็นแบบนี้ทุกปี แนวทางการแก้ไขของ Hnum thongdang Hnum thongdang ก็จะใช้พาราไวท์ในการทาเพื่อป้องกันไม่ให้เชื้อรา ไปลงหน้าและให้ธาตุอาหารรองอาหารเสริมที่อยู่ในพาราไวท์เนี่ยเข้าไปช่วยเสริม เข้าไปช่วยบำรุงในช่วง ใบกำลังร่วงนี้ครับผม เพราะว่าเราถ้าปล่อยปละละเลยไปต้นยางก็อาจจะเกิดโรคเปลือกแข็งหรือว่าตายนึ่งได้ครับผม บางสิ่งบางอย่างเรา ไม่สามารถป้องกันได้แต่เราจะต้องเรียนรู้ในการบำรุงและรักษาครับผม และจะเกิดอะไรต่อถ้าว่าเราไม่บำรุงและรักษาไม่มีการให้ปุ๋ยหรือบำรุงหรือว่าจะเอาจำพวกป้องกันเชื้อโรคเชื้อรามา ทาที่หน้ายางสิ่งที่ตามมาเมื่อใบยางหล่นร่วงผิดฤดูกาลการสังเคราะห์แสงก็น้อย สิ่งที่ได้ เวลากรีดน้ำยางก็จะเกิดการไหลของน้ำยางที่สังเกตง่ายๆก็คือน้ำยางมันจะใส ก็คือความเข้มข้นเปอร์เซ็นต์มันน้อยนั่นเองครับผม คนที่ทำขี้ยาง จะสังเกตได้ว่าจะมีน้ำเลี้ยงในถ้วยเยอะ คนที่ขายน้ำยางจะสังเกตได้ว่าเปอร์เซ็นต์ที่พ่อค้าแม่ค้าวัดออกมาเปอร์เซ็นต์จะน้อยไม่ถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วพาราไวท์มันแก้ไขอะไรได้ พาราไวท์เพียงแค่ช่วยพยุงหรือว่าช่วยบำรุงต่อเนื่องเพื่อไม่ให้ยางเปลือกแห้งนั่นเองครับผมหลังจากยางที่ถูกยาดนี้ เพราะว่าเมื่อใบยางน้อยแน่นอนว่า น้ำยางจะไหลน้อยเพราะการสังเคราะห์แสงได้น้อย นี่ก็คือพื้นที่สวนยาง Hnum thongdang ครับผมหลังจากที่ฝนตก รกแน่นอน หลังจากนี้ก็จะ กำจัดวัชพืช เพื่อไม่ให้เกิดความชื้นสะสม ถ้าว่ายังมีฝนตกอีก กับผมบางสิ่งบางอย่างแก้ไม่ได้เลี่ยงไม่ได้ แต่เราต้องเรียนรู้ในการแก้ไขในการดูแลบำรุงรักษาเพื่อจะให้ต้นยางอยู่กับเราได้อีกนานครับผม เอามาขวากเท่านี้ครับผมยางถูกยาด ควรจะดูแลและรักษาอย่างต่อเนื่องเพื่อน้ำยางที่ดีทุนชีวิตที่ดีในการทำสวนยางสวัสดีครับผม สนับสนุนโดยมีดตัวที ที่จุดจุดหนุ่มทองแดง มีมีดกลาง มีดใหญ่ และประกบมีดกันแกนโอทบของหนุ่มทองแดง พาราไวท์ปุ๋ยน้ำ ธาตุอาหารรองอาหารเสริมท่าเหนือร่องรีดสามนิ้ว ยางออกดี บำรุงรักษาหน้ายาง เปลือกงอกเรียวต้นสมบูรณ์
เชื้อราหายจะแทนปุ๋ยลดต้นทุน